กาลครั้งหนึ่งในหุบเขาที่เงียบสงบ มีหินเล็กๆที่ชื่อว่าสนับสนุนหินนี้ชอบช่วยเหลือและมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งพิเศษ วันหนึ่งมีช่างสร้างบ้านมามองหาหินเพื่อสร้างกำแพงที่แข็งแรงและมั่นคง สนับสนุนหินแนบชิดกับเพื่อนๆของเขาอย่างอบอุ่นและภาคภูมิใจ ขณะที่ช่างสร้างบ้านจัดวางแต่ละหินอย่างละเอียดสนับสนุน หินรู้สึกดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่สำคัญ นั่นคือสิ่งที่ดูแลและให้ความปลอดภัยแก่ทุกคน ยามที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าจากไป กำแพงก็เสร็จสมบูรณ์ ยืนอยู่แข็งแรงและมั่นคง ขอบคุณสนับสนุนหินและเพื่อนๆที่ได้ช่วยสร้างสิ่งนี้ ตอนนี้เมื่อดาวน้อยเริ่มเปล่งประกายสนับสนุนหินก็หลับฝันดี รับรู้ว่าตนได้ช่วยสร้างสิ่งที่แข็งแกร่งและอบอุ่น และเมื่อคุณปิดตาลองจินตนาการถึงเสียงลมอ่อนโยนและแสงจันทร์ที่อบอุ่นที่จะกอดคุณให้อบอุ่นและสงบพร้อมกับความฝันดีที่รออยู่ด้านหน้า